ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มีโปรเจกต์ดีๆนะครับวันนี้คนมาเต็มสนามของพวกเราเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมของฟุตบอล United Football Challenge Cup นะ
ว่า 2025
2000นะ
2025 นะ
2025ยังไงก็ฝากติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศ ด้านในนะครับทั้งกิจกรรมการเตะของน้องๆแล้วก็ในส่วนของบรรยากาศการเปิดงานวันนี้มีคู่พิเศษด้วยนะครับหลากหลายนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงก็ติดตามชมได้เลยนะครับ
เงินรางวัล100,000 บาท
ที่นี่คือสนามฟุตบอลนะครับ Super Star Arena วันนี้ก็มีงานกิจกรรมนะครับในการแข่งขัน นะครับของ น้องๆเยาวชนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีงานอะไรบ้างครับ
พวกเราอนาคตอาจจะได้อยู่ทีมเดียวกันก็ได้นะบางทีบางครั้งอยู่คนละ academy แต่ว่า อีกสัก 2-3 ปีอาจจะไปอยู่ academy เดียวกันไปอยู่เชียงรายไปเตะที่เชียงรายก็ได้อาจจะเตะที่
นี่ครับเป็นรายการ United Football Challenge Cup
BG ก็ได้อาจจะเป็นนักฟุตบอลอยู่ที่
2025 นะครับ
เมืองทองด้วยกันก็ได้เพราะฉะนั้นรู้จักกันไว้นะครับก็วันนี้
นี่คือรายการ แต่ละทีมครับ
ขอบคุณมากแล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนะครับไม่ว่าใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะนะ วันนี้ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูด้านในกัน
ตอนนี้ต้องมือให้กับคุณพิติปิยพรัตน์อีกสักหนึ่งครั้งน้อง
เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนครับ
นี่จากการแข่งขันสนุกสนานของน้องเรานะครับ
อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะครับของสนาม
อีกหนึ่งท่านที่
ฟุตบอลนะครับ
อยากจะให้มาฝากมาแล้วก็
ที่นี่ก็มี4สนามใหญ่ๆนะครับ
พูดคุยน้องๆได้เล็กน้อยนะครับผมอนุญาตเรียนเชิญคุณกรพลวีวงศ์ครับกรรมการผู้จัดการและผู้จัดการฝ่ายสร้างสรรค์จากโบรครับขอให้ตบมือให้หน่อย
นี่คือน้องๆเด็กๆเยาวชน
สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนครับผม สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับความรู้ตรงนี้เก็บประสบการณ์ตรงนี้เป็นตัวในการพัฒนาต่อนะครับพัฒนาฝีมือของเราไปเรื่อยๆเพราะว่าการแข่งขันในหนึ่งวันเนี่ยก็ดีถ้าชนะมันก็ดีนะแต่มันไม่ได้กำหนดอะไรนะการแข่งขันในทุกๆวันฝึกซ้อมในทุกๆวันต่างหากที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้สนุกกับฟุตบอลในวันนี้และตอนนี้ผมก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการที่จะ
ร้านค้าครับ งานเด็ก
แสดงความยินดีกับทีซ่านะครับ
ฐานิชชัยวิพัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด Thailand Sport Thailand Elite Sport Academy ครับขอเรียนเชิญครับ ขออนุญาต ตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวน้องๆต้องมาถ่ายรูปร่วมกันตรงนี้ด้วยนะกับ backdrop สวยๆนะ ส่วนใคร โอเค แอดฟอร์ดมา ถ่ายรูปร่วมกัน
กินกล้วยไหมลูก กินกล้วยไหม กล้วยไหม
เรียนที่ยาว
ก็ เด็กๆก็จะ ชื่นชอบนะฮะ
เอาละครับนัดชิงจะเริ่มแล้วนะครับ เอาละครับพี่นัท น้องๆทั้งคู่นี้ก็จับไม้จับมือเป็นที่เรียบร้อยครับ การแข่งขันนี้กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
โอ้พอมี sound แบบนี้บอกเลยโคตรตื่นเต้นเลย รู้สึกแบบมันฮึกเหิมมันมากกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี้แบบตอนอยู่เงียบๆแต่เชื่อว่าบอลเนี่ยสนุกแน่นอน แต่ไม่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด เพื่อชัยชนะเกมมันต้องหนักมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจแต่อย่าลืมสปิริตและ fair play ด้วย ในส่วนนี้สิ่งสำคัญ
จังหวะ 50-50 นี้ก็ถือว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ
เบอร์7นะฮะกลางขาเป็น CR7 เลย
คล้ายๆเลยนะครับพี่นัท ลีลาไม่ธรรมดานะครับวรัญยูหมายเลข 7เกียรติจากแอสคอนนะครับ ดูครับลูกนี้จับตามองกันดีๆครับทุกคนวรัญยูและยิงเสาแรกเลยแล้วโอ้โห แหมโดนเหลี่ยมไม่ดีครับจังหวะเติมขึ้นไปครับของทิติ
โอ้เหมือนจะไม่ดีครับแต่เกือบกลายเป็นดีครับบอลมันฉลับนะแล้วก็ไปเข้าหัวนะแต่ว่าโหม่งไม่ตรงครับเอาครับต้องแก้เกมขึ้นมาครับด้านขวาสุพนัทขอบอลอยู่ไม่ได้นะครับกลับมาตรงกลางที่สัสวัตครับ มาสุพนัท ของสุพนัทครับ ต้องจ่ายกลับมาตรงกลางเอาละครับค่อยๆลำเลียงเกมขึ้นไปเอาโดนลุกแต่ว่ายังนิ่งครับแล้วก็เคาะออกมาซ้ายโดนตัดไปได้แต่ยังเอาคืนมาแล้วก็ทางขวาได้ฟาวล์
ชาคริตนะครับจังหวะที่ไปทำฟาวล์ครับ ไปแย่งบอลมาจากเท้านะครับแต่ผู้ตัดสินบอกว่าฟาวล์ไปก่อน
โอเกมตึงนะพี่โฟนเนาะ
ทันด้วยกันทั้งคู่
เนอะทันมันตึงกันเหลือเกิน ของทางฝั่งฟุตบอล ครับมีเพื่อนก็ไปรอในกรอบ3คนครับ ระยะแบบนี้จริงๆจะยิงก็ได้จะโยนก็ดี เอาละครับเกยเท้าซ้ายย้อนมาโอ้ยลูกเกือบไปครับมา โอ้บอลมันมีเพื่อนบังนิดนึงแต่ผู้รักษาประตูยังไม่หลุดนะแล้วเกี่ยวมาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้จังหวะสองเตะทิ้ง ตัดเกมกันต่อเนื่องเลยฮะ
ณัฐพลนี่ เล่นเป็นเซนเตอร์เลยนะครับ แต่ดูจังหวะการลุยขึ้นมานะครับเป็นผู้เล่นที่ครองบอลได้เหนียวแน่นมากครับณัฐพลจับตามองให้ดีครับผู้เล่นหมายเลข8ของแอสคอต
คือเหลี่ยมบอลนี่50-50นี่เขาเก็บเรียบเลยนะนี่คือเหลี่ยมของคนเล่นเซนเตอร์
และดูครับซ้ายของชาคริตขอบ้างครับกัปตันทีม
โอ้โห โตจี๊ด
ระยะนี้ยิงเลยไหม
ตัวเล็กเท้าซ้ายเป็นเมสซี่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหแต่ทรงการยืนนี่แบบเหมือนพวกจอมทัพแบบพวกกาก้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วกดด้วยซ้ายปัดโค้ง ชา ฟรีคิกติดวิญญาณโอ้โห สวยสุดๆไปเลย
โอ้
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับฟรีคิกสุดสวยของชาคริตด้วยครับ
โอ้
โอ้โหสุดยอดครับ
โอ้
อ้าวแล้วตัดกลับมาชาคริตบอกดึงมาช้าหน่อยณัฐพลจะลุยมาณัฐพลจ่ายให้กับทิติไหมณัฐพลมาที่ทิติคืนมา แล้วยังปั๊มบอลอยู่สุดท้ายได้ลูกเตะมุมครับเอาเลยครับ
ที่เงียบไม่ได้กินแรงนะอึ้งกับลูกเมื่อกี้อยู่โอ้โห
ปั่นแบบน้ำหนักทิศทางช่างเหมือนเมื่อเช้าเลยครับ
หมดจด
โอ้แล้วดูครับ ดูจังหวะดึงเกมช้าครับไม่ธรรมดาครับแอสคอต เนี่ยจะเตะโดยวรัญยูครับหมายเลข7ข้างหน้านี่มีทิติรออยู่นะครับแล้วก็มี
เอาเล่นช้าป่ะ
ดังตั้งใจครับไหลมา แล้วผู้ตัดสิน
ให้เล่นใหม่อีกทีหรือว่ายังไง
บอกรอก่อนครับ
รอก่อน
รอก่อนครับอย่ารีบครับ ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ
เหมือนจะมีใบเหลืองด้วยนะเมื่อกี้
อย่างข้างหน้า ณัฐพลเติมมาเปิดมายังเคลียร์ได้ครับ
เอาครับเคลียร์
ชาคริตบอกเพื่อนบอกใจเย็นๆครับภูผาปล่อยให้บอลออกไปก่อน อย่างได้เป็นลูกทุ่มนะครับแอสคอต จะทุ่มโดยภูผา ทุ่มไกลไปข้างหน้า กลับมาที่วรัญยูดูความพริ้วเมสซี่เลยครับวรัญยูไหลมาดังตั้งใจไหลขึ้นมาโอ้โหย้อนหลังณัฐพล เข้าซ้ายและยิงไกลโอ้โหไม่ตกกรอบ
พี่โบนครับ เด็กไม่เกิน 12 เก่งได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
เงินรางวัล 100,000 บาท
โอ้โห นี่อยากเห็นชาคริตเดินมาแบบเหมือนกับเดิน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 ย่องย่องมาแล้วก็ค่อยไปชูที่ตรงกลางได้ไหม
โอ้โห เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวทีมก็จัดให้ เดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีการนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าอยากจะถ่ายรูปกับน้องๆที่ backdrop นะครับเชิญได้เลยนะครับหลังจากเสร็จพิธีการแล้วนะครับ
ทางนี้ มีท่าได้นะมีท่าดีใจนะเดินไปจากข้างๆแล้วก็ไปชูถ้วยตรงกลางได้นะ มีกล้องถ่ายอยู่นะ มีท่าได้นะเด็กๆนะ นะครับ มีฉลองมีท่าดีใจไหม
อะไรยังไงไหมกล้องไหนขออะไรยังไงได้ไหม
มีท่าดีใจไหมมีท่าดีใจไหมชาคริตเดินมาเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลยทำท่าดีใจคว้าแชมป์เลยเร็วเอาท่าดีใจหน่อยท่าดีใจหน่อย
ยังไง เอ อะไรยังไง เอมา
เอาท่าดีใจ5 4 3 2 1นี่เลยครับแชมป์การแข่งขันรายการนี้นะครับ United Football Challenge ครับ 2025 ครับ แอดฟอร์ดฟุตบอลอะคาเดมี่
ขอบพระคุณคุณกองพลมีวงครับ